คุณปนศสอนเท่านะครับ คุณปนศสอนเท่าเจ้าของนะครับให้มารับกับผมอยู่หลังเวทีนะครับ มีเงินอยู่ในนี่พร้อมนะครับขอบคุณพลเมืองดีนะครับที่เจ็บมาให้ปกติเลยสิเหลือแต่กระเป๋าเอกสารกันยากที่จะได้ขึ้น ตอนนี้มีตังค์ด้วยแต่ไม่ทราบว่ามีเท่าไหร่นะครับ มารับกับผมหลังเวทีนะครับไอ้พ่อเขามีอย่างแน่มือในกิจกรรม
ครับพี่น้องมวลมหาประชาชนที่เคารพรักทุกท่านครับ ก็ขอโทษ ขอประทานอภัยในการขัดจังหวะท่าทีกำลังสนุกกันอยู่แต่ด้วยทั้งนั้นทั้งนี้ทางคณะ ทีมงานชาวบ้านโคกศรีเรืองของเรานั้น ได้ให้สัญญาประชาคมกับพี่น้องญาติธรรมที่ได้มาร่วมในการทำบุญฉลองอุโบสถในคราวครั้งนี้นั้นคือเป็นการจับฉลากใหญ่ แต่การจับฉลาก ถึงแม้จะใหญ่แค่ไหน ผมก็ไม่สามารถที่จะตัดสินใจคนเดียวได้ผมต้องมีเพื่อน แล้วก็มีสักขีพยานฝ่ายบุคคลเหมือนกันครับฉะนั้น ก็ขอเรียนเชิญเลยนะครับ ท่านสุพันธ์นะครับรัตนศรีหา นายกองค์การบริหารส่วนตำบลโคกม่วง ท่านกิตติศักดิ์ ด้วงคำจันทร์กำนันตำบลโคกม่วง ท่าน คุณครูภานุพงศ์โพธิดอกไม้ และก็ ท่านธีรพันธ์ทองทุมรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโคกม่วง ท่านวิมลนามขำผู้ใหญ่บ้านบ้านโคกศรีเรืองหมู่ที่2และก็ท่านมนตรีนครชัยผู้ใหญ่บ้านบ้านโคกม่วงหมู่ที่1พ่อทองอยู่สลักศิลป์ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบ้านโคกศรีเรือง พ่อมนเทียน เทพอินแดงผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบ้านโคกศรีเรือง และคุณพ่อนพดลกุลแก้ว กรรมการฝ่าย ขายบัตรและก็แม่นางดีแป้นกรรมการฝ่ายขายบัตร ส่วนเจ้าของวัวก็ ขอเรียนเชิญพ่อสุริศขันอาสา พ่อประพันธ์ขันอาสาอันนี้เป็นวัวตัวหนึ่งนะครับ วัวตัวที่สองก็ มีภูหรินทร์ภูพิมสัน และก็คุณ สาธิตปรุงไตรครับอันนี้คือสักขีพยานที่ผม ได้เรียนเชิญครับทั้งเป็นคณะกรรมการแล้วก็ทั้งพ่อผู้นำครับ ผมต้องมีสักขีพยานส่วนการจะจับดังที่ให้สัญญากับพี่น้องประชาชนญาติธรรมเอาไว้ว่าจะเป็นการจับนั้นก็เป็นนักดนตรี หรือเป็นนักร้องนั้นก็คือคุณอุ๋งอิ๋งที่ได้ไปประชาสัมพันธ์ ในทั่วล่านะครับเป็นคนจับแล้วมีเงื่อนไขไหมมีวันนี้ถ้าพี่น้องได้รางวัลที่1 2ตัวนั้น แต่ไม่อยู่กลับบ้านก่อน ขอให้เวลาถึงวันที่24แล้วเวลาวันที่24นั้น เวลา 17.00 น.แล้วถ้าติดต่อทางคณะกรรมการติดต่อมาไม่ได้ถือเป็นการสละสิทธิ์ให้เวลา2วันนะครับอันนี้คือเงื่อนไขและกติกานะครับ
พ่อขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดหนึ่งนะครับเจ้าของรถยนต์หมายเลขทะเบียนกไก่คควาย2966นิสสันสีขาวนะครับไปขยับรถของท่านด้วยนะครับเจ้าของรถยนต์หมายเลขทะเบียนกไก่คควาย2966นิสสันเก๋งสีขาวไปขยับรถด้วยและใครเก็บกุญแจรถยนต์อีซูได้นะครับช่วยนำส่งนะครับหลังเวทีด้วยนะครับมีคนทำหล่นหายนะครับขอบคุณครับพ่อครับดำเนินการต่อพ่อ
ครับก็ขอแนะนำนะครับให้กับพี่น้อง ได้รู้เลยนะครับว่าอันนี้คือคณะกรรมการของเรานะครับอาจารย์นั้นแล้วช่วงต่อไปนี้ผมก็จะขอเชิญเลยครับเชิญคุณอุ๋งอิง ครับคุณอุ๋งอิง
เดี๋ยวให้น้องอุ๋งอิงจับรางวัลใหญ่ให้แล้วกัน นะครับเดี๋ยวน้องจะได้ลงไปแต่งตัวเพื่อที่จะขึ้นมาแสดง
ครับผมครับ
ฉาก เอาวัวสองตัวก่อนลูกมาจับสองรางวัลมา
เอาสองรางวัลไปก่อน
สองรางวัลเจ้าของวัวนะครับเจ้าของวัวท่านแรกได้แก่
ครับ
เป็นฉลากสีชมพู คนที่ได้ หมายเลขโทรศัพท์ 0 9 4 8 2 3 7 6 5 เหลืออีกตัวเดียวนะครับท่านไปบอกเอานะครับส่วนคนที่ได้นะครับคุณสุชาติชามนตรีครับ วัวตัวแรกครับวัวตัวแรกไอ้พอเขียนใส่เลยนะครับมีวัวตัวแรกนะครับเป็นสีชมพูตัวที่สอง จากคุณพ่อไหนครับเจ้าภาพจะได้ขอบคุณท่าน
จากคุณ สุริศครับสุริศขันอาสา
คืออยู่เลิกแต่ละพ่อมันสิออกให้บ่ละพ่อยืมปากกาจังหวะเนี่ย
นะครับ
อันนี้เป็น สีฟ้าครับ เจ้าของวัวตัวที่สองนะครับ หมายเลขโทรศัพท์ลงท้ายด้วย309แม่สมพิษ ศรีแนนครับ แม่สมพิษศรีแนนนะครับขอแสดงความดีใจด้วยนะครับ สมพิษศรีแนน
มีผู้ใด ผู้ใดบ่มาบ่มาบ่ได้
มาจากนอตสังเลยที
ผู้ใดเมียแล้ว
ครับผม อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตในน้องอุ๋งอิงนะครับเดี๋ยวลงไปแต่งตัวเพื่อที่จะมาแสดงต่อนะครับเพราะฉะนั้น
ครับทาง พ่อผู้ช่วยกำลังจดนะครับไม่ต้องหนักใจไม่ต้องคิดเลยครับว่าต้องโทรติดตามรายชื่อดังที่มีโทรศัพท์เลยนะครับ
ครับ เพราะว่ามีเบอร์โทรศัพท์อยู่ด้วยนะครับและติดต่อกลับนะครับอ่ะเรียนเชิญคุณพ่อนะครับให้ทางท่านผู้นำจับเลยนะครับคราวนี้นะครับเอารางวัลต่อไปเป็น รางวัลตู้เย็น1รางวัลครับ1รางวัลเอาเรียนเชิญท่าน กำนันเลยนะครับ
ครับท่านกำนันจับรางวัลตู้เย็นครับ
ตู้เย็นนะครับ
ครับตู้เย็นนะครับ
เจ้าของตู้เย็นนะครับหมายเลข เป็นสีฟ้านะครับสีฟ้าคนที่ได้ตู้เย็นหมายเลข ขึ้นต้นด้วย061นะครับ570คุณบรรจงวันคำครับ คุณบรรจงวันคำนะครับเจ้าของตู้เย็นท่านกำนันต่อเลยนะครับโทรทัศน์นะครับโทรทัศน์1รางวัล เขย่าเขย่าด้วยนะครับเขย่าด้วยยี่แม่ว่าเขย่าแน่ห้าข่อยหลีอยู่ทั้งใต้อยู่สัน ทั้งใต้ละหางวิรุณเพราะว่าท่านกำนันจกแต่ทั้งใต้อย่างเดียวกำนันมักจกใต้ครับ บ่ต้องห่วงแง่ออกมาวันที่นี้ จะส่งแง่ยากแต่ละวันที่นี้เอาออกมาแล้วเป็นสีชมพูครับไอ้พอประกาศวันที่นี้สีชมพูว่าเห็น <laughs> อ่ะ เจ้าของนะครับเจ้าของคุณบัวศรี เวียงสิมมาครับ คุณบัวศรีเวียงสิมมา เจ้าของโทรทัศน์นะครับเขียนไปสะบัดมันสิหลงเฮา โทรทัศน์นะครับเอาต่อไปเป็นจักรยาน1รางวัลครับ
ครับก็ขอ เรียนเชิญท่านรองนะครับรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโคกม่วงครับคุณธีรพันธ์จับนะครับ
มาแล้วนะครับ สีชมพูครับ เจ้าของจักรยานครับคุณพัชราพร สมานสุขครับ พัชราพรสมานสุข นะครับ <laughs> มาแล้วนะครับพัชราพรสมานสุขเจ้าของรถจักรยานนะครับเอาต่อไป5รางวัลนะครับพัดลมครับ
เอาเรียนเชิญท่านพ่อผู้นำหมู่หนึ่งนะครับ
5รางวัลครับ1ครับ
เรียนเชิญเลยนะครับพ่อ5รางวัลไปเลยครับ ครับผมครับผม
พัดลมตัวแรกนะครับ คุณ วาสนา ชิราชนะครับคุณวาสนาชิราชนะครับที่1นะครับ2ครับ